เวลาผ่านไปเร็วเกินกว่าที่คุณจะรอให้ทุกอย่างพร้อม และอนาคตที่คุณหวัง จะไม่มีวันเกิดขึ้นถ้าคุณไม่เริ่มลงมือวันนี้ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlock the One พื้นที่ที่เราจะปลดล็อกศักยภาพในตัวคุณ เพื่อก้าวสู่ 1%ที่มีชีวิตไม่ธรรมดา คลิปนี้คือคำเตือนที่คุณอาจต้องการฟังมากที่สุดในชีวิต เพราะเรากำลังจะพูดถึง 9 หัวข้อสำคัญ ที่จะพาคุณมองเห็นว่า หากคุณยังไม่ตั้งเป้าหมาย ยังไม่เริ่มพัฒนาตัวเอง และยังไม่กล้าลงมือทำวันนี้ อีก 5 ปีข้างหน้าคุณอาจเสียใจมากกว่าที่คิด นี่ไม่ใช่แค่คลิปที่มาชวนให้คุณฮึกเหิม แต่มันคือกระจกที่สะท้อนให้คุณได้ตั้งคำถามกับชีวิตตัวเอง และอาจกลายเป็นจุดเริ่มต้นที่เปลี่ยนอนาคตคุณไปตลอดกาล ถ้าคุณพร้อมจะเผชิญหน้ากับความจริง พร้อมจะหยุดการผัดวันประกันพรุ่ง และพร้อมจะสร้างตัวตนที่คุณภูมิใจในอีก 5 ปีข้างหน้า ไปเริ่มกันเลย วันนี้คือคำตอบของอนาคตคุณ คุณเคยเงยหน้ามองนาฬิกาแล้วรู้สึกเหมือนเวลาวิ่งหนีคุณไหม คุณเคยบอกตัวเองว่าจะเริ่มพรุ่งนี้แล้ววันพรุ่งนี้นั้นไม่มีวันมาถึงจริงๆไหม คุณเคยรู้สึกไหมว่าทั้งที่คุณมีศักยภาพมากพอ แต่ชีวิตกลับวงเวียนอยู่ที่เดิมเหมือนไม่เคยไปไหนเลย คลิปนี้ไม่ได้จะชวนคุณตั้งเป้าหมายเพียงเพื่อให้รู้สึกดี ไม่ได้จะบอกให้คุณพัฒนาตัวเองเพื่อทำตามใคร และไม่ได้จะเร่งเร้าให้คุณรีบลงมือทำโดยไม่คิดอะไร แต่จะชวนให้คุณมองลึกลงไปในตัวเองอย่างซื่อตรง และถามคำถามสำคัญที่สุดในชีวิต ถ้าวันนี้คุณยังไม่เริ่มทำอะไรเลยอีก 5 ปีข้างหน้าคุณ จะยังโอเคกับตัวเองอยู่ไหม ชีวิตไม่ได้เปลี่ยนจากโชคช่วยหรือจังหวะพิเศษ แต่มันเปลี่ยนจากการตัดสินใจเริ่มต้นเล็กๆ ที่คุณทำซ้ำทุกวัน การเริ่มต้นที่ดูไร้พลังในวันนี้อาจกลายเป็นสิ่งที่ทรงพลังที่สุดเมื่อเวลาผ่านไป ในขณะที่การผัดวันประกันพรุ่งจะกลายเป็นบ่วงที่รัดคุณให้ติดอยู่กับอดีตที่น่าเสียดาย คลิปนี้จะพาคุณไปสำรวจความคิดความเฉื่อยความลังเลที่มักปลอมตัวมาในรูปของเหตุผลดี ฮ่าฮ่า จะพาคุณเห็นว่าเป้าหมายไม่ใช่ของคนเก่งเท่านั้น แต่เป็นของคนที่กล้าลุกขึ้นแม้ยังไม่พร้อม จะทำให้คุณรู้ว่าความฝันไม่ได้แพงเกินไปมีแต่การไม่ลงมือเท่านั้นที่ทำให้คุณไม่มีวันไปถึงมัน คุณจะได้เห็นว่าอีก 5 ปีข้างหน้า คุณสามารถเป็นคนใหม่ที่น่าเคารพในสายตาตัวเอง หรือยังคงเป็นคนเดิมที่นั่งเสียดายเวลาที่ผ่านมา ทั้งหมดนั้นขึ้นอยู่กับวันนี้ เพราะทุกสิ่งในชีวิตเริ่มต้นจากก้าวเล็กๆที่คุณกล้าทำก่อนคนอื่น และเพราะสิ่งที่น่ากลัวไม่ใช่การล้มเหลว แต่มันคือการมองย้อนกลับมาแล้วพบว่าคุณไม่เคยเริ่มต้นเลย ข้อที่ 1 เวลาจะผ่านไปอยู่ดี คุณจะรอให้มันพาไป หรือจะเริ่มพาตัวเองไปในทิศทางที่ฝันไว้ บางครั้งเราเงยหน้ามองเวลาแล้วก็ต้องถอนหายใจเบาๆกับคำถามที่ผุดขึ้นมาในใจว่า ฉันอยู่ตรงนี้มานานแค่ไหนแล้ว หลายคนไม่ได้ขี้เกียจ พวกเขาแค่ไม่มีภาพชัดเจนว่าต้องไปทางไหน ไม่มีแรงจูงใจชัดเจนว่าทำไปเพื่ออะไร และไม่มีจุดเริ่มต้นชัดเจนว่าเมื่อไหร่จะลงมือ เราทุกคนต่างรู้ว่าเวลาผ่านไปเร็วแค่ไหนวันนี้ ที่รู้สึกเหมือนเพิ่งเริ่มปี ยังไม่ทันจะทำอะไรก็จะหมดปีอีกแล้วแล้วหากวันนี้ เรายังไม่เริ่มอะไรเลย อีก5ปีข้างหน้าก็คงยังคงอยู่ที่เดิม แค่เปลี่ยนไปเป็นเวอร์ชั่นที่เหนื่อยขึ้นผิดหวังมากขึ้น และอาจเริ่มไม่เชื่อว่าชีวิตจะดีขึ้นได้จริงไหม คนที่ไม่ตั้งเป้าหมายมักถูกชีวิตพัดพาไปแบบไร้ทิศทาง และนั่นคือจุดเริ่มต้นของความเสียใจที่ค่อยๆคืบคลานเข้ามาแบบเงียบเชียบ การมีเป้าหมายไม่ใช่เรื่องแฟนซีหรือคำสวยหรู แต่มันคือเสาเข็มที่คอยยึดทิศทางชีวิตของคุณให้นิ่งท่ามกลางคลื่นลมของวันธรรมดาธรรมดา มันคือคำถามที่คุณควรตอบให้ได้ว่า อีก5ปีข้างหน้าฉันอยากจะเป็นคนแบบไหน และอยากใช้ชีวิตแบบไหน คนที่ไม่มีคำตอบให้คำถามนี้ส่วนใหญ่มักกลายเป็นคนที่รู้ตัวอีกทีตอนอายุ 35 ว่าเสียเวลาในวัย 20 ไปกับความลังเล และการรอความพร้อม ไม่มีใครที่พร้อมก่อนเริ่ม แต่คนที่เริ่มก่อนจะค่อยๆพร้อมในแบบของเขา เวลาจะผ่านไปอยู่ดี คำถามคือคุณจะปล่อยมันผ่านไปเปล่าๆ หรือจะให้มันพาคุณเข้าใกล้เป้าหมายในแต่ละวัน ข้อที่ 2 ความไม่กล้าตัดสินใจในวันนี้ คือราคาที่คุณต้องจ่ายในอนาคต เราถูกสอนให้รอบคอบ แต่ในความรอบคอบบางครั้งก็แฝงด้วยความกลัวที่ซ่อนอยู่ในคำว่าเดี๋ยวก่อน บางคนพูดประโยคนี้มาตลอด3 ปี บางคนรอให้พร้อมมาเกือบ10 ปี แล้วพบว่าความพร้อมไม่มีอยู่จริง ชีวิตจริงไม่ได้ต้องการคนที่เก่งที่สุด แค่ต้องการคนที่กล้าตัดสินใจแล้วลงมือทำ ถ้าคุณไม่เริ่มตั้งเป้าหมายไม่เริ่มพัฒนาตัวเองไม่เริ่มลงมือทำแม้เพียงวันละเล็กวันละน้อยชีวิตของคุณก็จะถูกกำหนดโดยคนอื่นถูกขับเคลื่อนด้วยความกลัวและถูกจำกัดด้วยความไม่มั่นใจของตัวเอง และที่น่ากลัวที่สุดคือ คุณจะเริ่มเปรียบเทียบตัวเองกับคนที่เริ่มเดินแล้วแล้วคุณจะเริ่มรู้สึกเสียดายที่ไม่เริ่มในวันนั้น ลองมองกลับไป5 ปีที่ผ่านมา คุณทำอะไรลงไปบ้าง มีอะไรที่อยากทำแล้วไม่ได้เริ่มไหม และถ้าย้อนกลับไปได้คุณอยากกลับไปเริ่มตั้งแต่ตอนนั้นหรือเปล่า เพราะถ้าคำตอบคือใช่ มันก็ชัดเจนแล้วว่าการไม่เริ่มเจ็บกว่าการเริ่มแล้วล้มเสียอีก อย่ารอให้5ปีข้างหน้า ต้องหันกลับมามองตัวเองแล้วพูดว่า รู้งี้ ฉันเริ่มตั้งแต่ตอนนั้นก็ดี การไม่กล้าตัดสินใจในวันนี้ อาจเป็นราคาที่คุณต้องจ่ายด้วยความเสียใจที่ยาวนานในอนาคต ข้อที่ 3 พัฒนาตัวเองวันนี้ถึงไม่เห็นผลทันที แต่กำลังเปลี่ยนอนาคตคุณอย่างเงียบๆ หลายคนไม่พัฒนาตัวเองเพราะรู้สึกว่าทำไปก็ไม่เห็นผล แต่แท้จริงแล้ว การพัฒนาตัวเองไม่ใช่สิ่งที่เห็นผลในวันนี้ หรือพรุ่งนี้ แต่มันคือการหว่านเมล็ดพันธุ์ที่จะงอกงามอย่างมั่นคงในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า เราต่างเคยเห็นคนที่เราประทับใจในวันนี้ ทั้งๆที่เมื่อก่อนเขาก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรเลย สิ่งที่ต่างคือเขาไม่หยุดพัฒนา พัฒนาทักษะเล็กๆ พัฒนาทัศนคติใหม่ๆ ปรับมุมมองที่เคยแคบให้กว้างขึ้นขัดเกลาตัวเองทีละนิด จนวันหนึ่งเขากลายเป็นคนที่มีคุณค่าในตลาดชีวิต โดยไม่ต้องพูดอะไรมาก ในทางตรงกันข้ามคนที่ไม่พัฒนาตัวเองเลยในช่วงเวลา 5 ปี เขาอาจจะกลายเป็นคนที่นั่งดูคนอื่นประสบความสำเร็จ แล้วถามตัวเองซ้ำๆ ว่าทำไมเราไม่ดีเท่าเขา คำตอบมันเรียบง่ายและตรงไปตรงมา เพราะเขาไม่หยุดพัฒนาส่วนคุณไม่เคยเริ่ม การพัฒนาตัวเองไม่ใช่แค่เรื่องงานไม่ใช่แค่เรื่องเงิน แต่มันรวมถึงการเติบโตเป็นคนที่แข็งแกร่งขึ้นเข้าใจโลกมากขึ้นและมั่นใจมากขึ้นในตัวเอง ต่อให้วันนี้คุณยังไม่รู้ว่าอยากเป็นอะไร แต่ขอแค่เริ่มพัฒนาไปในทิศทางที่ดี อีก5 ปีข้างหน้าคุณจะรู้ว่า สิ่งที่ทำไปทุกวันไม่สูญเปล่าเลยสักวันเดียว ข้อที่ 4 ทุกวันที่ปล่อยผ่านไปโดยไม่ได้ทำอะไรคือวันที่คุณยกโอกาสให้คนอื่นแซงไปเรื่อยๆ ลองหลับตานึกถึงเส้นทางชีวิต เหมือนสนามวิ่งที่ไม่มีจุดเริ่มต้นไม่มีเส้นชัย และไม่มีกรรมการตัดสิน แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือคุณไม่ได้วิ่งอยู่คนเดียว มีคนมากมายที่เริ่มวิ่งในสนามเดียวกันกับคุณ บางคนเริ่มก่อนคุณบางคนเริ่มหลังคุณบางคนเริ่มในวันที่ไม่มีแรงเลยสักนิด แต่พวกเขายังวิ่ง บางวันก็เดินบางวันก็คลานบางวันก็ทรุดลงนั่ง แต่พวกเขายังไม่หยุด ขณะที่คุณยังคงรอให้มีแรงรอให้รู้แน่ว่าจะไปทางไหนดีรอให้พร้อมแบบ 100% แล้วจึงเริ่ม คุณกำลังยืนอยู่เฉยๆ และวันเวลาที่ผ่านไปเงียบๆนั่นแหละคือสิ่งที่กำลังเปิดทางให้คนอื่นแซงคุณไปเรื่อยๆ โดยไม่ต้องใช้พลังอะไรพิเศษเลย ไม่มีใครรู้ว่าอีก5 ปีข้างหน้าการแข่งขันจะเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหน แต่สิ่งที่รู้แน่คือหากคุณยังไม่เริ่มวันนี้คุณจะกลายเป็นคนที่ไล่ตามตลอดเวลา ไล่ตามโอกาส ไล่ตามความสำเร็จ ไล่ตามความรู้สึกว่าตัวเองมีค่า และสิ่งหนึ่งที่ต้องเข้าใจให้ชัดคือ ไม่มีใครสามารถให้คุณค่ากับตัวคุณได้มากเท่ากับตัวคุณเอง แต่ถ้าคุณยังคงใช้ชีวิต โดยไม่ขยับไปไหนเลยมันก็ยากมากที่โลกภายนอกจะเห็นคุณค่าที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณ คนที่พัฒนาตัวเองแม้เพียงวันละนิด ย่อมมีโอกาสขยับเข้าใกล้สิ่งที่เขาต้องการมากกว่าคนที่ยังไม่ได้เริ่มต้นเลย ทุกวันที่คุณไม่ได้ลงมือทำอะไร คืออีกหนึ่งวันที่คุณเสียพื้นที่เสียเวลา และเสียโอกาสให้กับคนที่เริ่มทำอะไรบางอย่างไปแล้ว ข้อที่ 5 อย่าหลอกตัวเองด้วยคำว่ายังไม่สาย เพราะบางโอกาสมันไม่รอกลับมาให้คุณเริ่มใหม่ หลายคนใช้คำว่ายังไม่สายเป็นเกราะกำบังให้ตัวเองรู้สึกสบายใจ ยังไม่สายหรอกเดี๋ยวค่อยทำ เดี๋ยวรอโตอีกนิดก่อน รอให้เจอทางก่อนแล้วค่อยเอาจริง แต่น้อยคนจะกล้ายอมรับความจริงว่า บางโอกาสนั้นมันไม่ใช่สิ่งที่รอใคร โลกนี้มีโอกาสที่เหมาะสมที่สุดอยู่จริง บางเวลาที่ถ้าคุณตัดสินใจลงมือทำในตอนนั้นคุณจะพุ่งทะยานไปได้ไกลอย่างเหลือเชื่อ แต่ถ้าคุณลังเลไปเพียงเล็กน้อยโอกาสนั้นอาจไม่มีวันย้อนกลับมาอีกเลย เหมือนต้นไม้บางต้นที่มีช่วงเวลาสั้นๆในการเพาะเมล็ด หากคุณไม่รีบปลูกในช่วงที่เหมาะสมต่อให้คุณมีเมล็ดพันธุ์ดีแค่ไหนก็ไม่สามารถงอกงามได้อีกต่อไป คำว่ายังไม่สายเป็นคำพูดที่ฟังดูให้ความหวังแต่ในหลายครั้งกลับกลายเป็นยาพิษที่ทำให้เราผัดวันประกันพรุ่ง เพราะความจริงก็คือ บางการเริ่มต้นต้องเกิดตอนนี้ ไม่ใช่เพราะกลัวแพ้คนอื่นแต่เพราะกลัวแพ้ตัวเองในวันข้างหน้า คุณอาจจะยังไม่พร้อม 100% แต่บางครั้งโอกาสที่เข้ามาก็ไม่ได้รอให้คุณพร้อม 100% เช่นกัน มันแค่ต้องการให้คุณกล้ามากพอที่จะเริ่ม ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ผ่านอะไรมาบ้าง ถ้าคุณมีโอกาสตรงหน้ามีความฝันในใจ และยังมีแรงพอจะขยับ วันนี้คือเวลาที่ดีที่สุดแล้ว อย่ารอให้ถึงวันที่คุณต้องยืนอยู่ตรงจุดเดิมแล้วพูดกับตัวเองว่า รู้งี้ตอนนั้นฉันควรเริ่ม ข้อที่ 6 ไม่มีใครเปลี่ยนชีวิตคุณได้ถ้าคุณไม่ลงมือเปลี่ยนเอง ในยุคที่แรงบันดาลใจไหลเวียนอยู่ในโซเชียลมากมาย เรารู้สึกมีไฟขึ้นในทุกครั้งที่ดูวิดีโอปลุกพลัง ฟังคำพูดดีๆ หรืออ่านโพสต์จากคนที่ประสบความสำเร็จ แต่ไฟเหล่านั้นมักดับลงอย่างเงียบๆหลังจากเราเลื่อนผ่านหน้าจอไปเพียงไม่กี่นาที เพราะความจริงของชีวิตคือ แรงบันดาลใจที่แท้จริงคือการลงมือทำไม่ใช่แค่การรับฟัง ต่อให้คุณได้รับคำแนะนำดีที่สุด ได้พบผู้คนที่ยอดเยี่ยมที่สุด มันจะไม่มีผลเลยหากคุณไม่ยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองจากภายใน ไม่มีใครเปลี่ยนชีวิตคุณได้ ไม่มีใครสามารถบังคับให้คุณประสบความสำเร็จ และไม่มีใครจะต่อสู้เพื่อชีวิตคุณได้มากเท่ากับตัวคุณเอง การเปลี่ยนแปลงนั้นเจ็บปวด เพราะมันต้องทิ้งความเคยชิน ต้องฝืนความขี้เกียจ ต้องเผชิญหน้ากับความไม่แน่นอน แต่มันคือความเจ็บที่คุ้มค่าที่สุด หากคุณไม่เริ่มลงมือพัฒนาตนเองวันนี้ อีก5ปีข้างหน้าคุณอาจยังเป็นคนเดิม คิดแบบเดิมทำงานเดิมมีปัญหาเดิม และยังรู้สึกไม่พอใจในชีวิตแบบเดิม แต่หากวันนี้คุณเริ่มขยับแม้เพียงวันละ 1% อีก5ปีข้างหน้าคุณจะกลายเป็นอีกคนที่คุณเองยังทึ่งกับตัวเอง จงอย่ารอให้คนอื่นมาเปลี่ยนชีวิตให้ เพราะชีวิตคุณไม่มีใครเป็นเจ้าของนอกจากคุณเอง ข้อที่ 7 คนสำเร็จไม่ได้พิเศษไปกว่าคุณพวกเขาแค่เริ่มลงมือในวันที่คนส่วนใหญ่ยังลังเล บางครั้งเรามองคนที่ประสบความสำเร็จแล้วด้วยความรู้สึกว่าเขาโชคดี เขามีต้นทุน หรือเขามีเส้นทางที่ง่ายกว่า เราเผลอเอาใจตัวเองไปอยู่ในจุดที่ทำให้รู้สึกว่าการไม่เริ่มต้นของเรา เป็นเรื่องเข้าใจได้ แต่ในความเป็นจริงคนที่สำเร็จไม่ได้มีอะไรพิเศษไปกว่าคุณเลย สิ่งเดียวที่พวกเขาทำแตกต่างคือพวกเขาเริ่ม และเริ่มในวันที่คนส่วนใหญ่ยังไม่กล้า เขาเริ่มในวันที่ยังไม่มั่นใจ เขาเริ่มในวันที่ไม่มีใครสนับสนุน เขาเริ่มในวันที่เหนื่อยท้อ ลังเล แต่เขาก็ยังเริ่ม เพราะเขารู้ว่า การเริ่มต้นแบบไม่สมบูรณ์ยังดีกว่าไม่เริ่มอะไรเลย คนที่ประสบความสำเร็จไม่ได้เดินบนทางที่ราบเรียบ แต่พวกเขาเดินบนเส้นทางที่คนส่วนใหญ่ไม่กล้าก้าว พวกเขาล้มเหลวบ้างถอยหลังบ้าง แต่ทุกครั้งที่ล้มพวกเขาลุกแล้วเดินต่อ และทุกก้าวที่เดินไปนั่นคือสิ่งที่ค่อยๆแยกพวกเขาออกจากคนที่ยังยืนอยู่กับที่ คุณเองก็มีศักยภาพไม่แพ้ใคร สิ่งที่ขาดอาจไม่ใช่ความสามารถไม่ใช่โอกาส แต่คือความกล้าลงมือเท่านั้นเอง ข้อที่ 8 การไม่ตั้งเป้าหมายคือการยอมใช้ชีวิตแบบไร้ทิศทางโดยไม่รู้ตัว ลองนึกภาพเรือที่ล่องอยู่กลางทะเล โดยไม่มีเข็มทิศไม่มีพิกัดไม่มีแผนที่ มันอาจดูเหมือนล่องลอยไปอย่างอิสระ แต่มันคือความอันตรายที่น่ากลัวที่สุด ชีวิตคนเราก็เช่นกัน หากไม่มีเป้าหมายเราก็แค่ใช้ชีวิตไปวันๆตามแรงลมที่พัดมา บางวันพัดไปทางดีบางวันพัดไปทางแย่ และเราก็ไม่เคยแน่ใจเลยว่าเรากำลังมุ่งหน้าไปสู่ที่ไหนกันแน่ การไม่มีเป้าหมายไม่ได้ทำให้คุณสบาย แต่มันทำให้คุณหลง หลงในกิจวัตร หลงในความเคยชิน หลงในความรู้สึกว่าชีวิตก็แค่นี้ เป้าหมายไม่ได้ต้องยิ่งใหญ่ตั้งแต่แรก มันแค่ต้องชัดพอที่จะทำให้คุณรู้ว่าตื่นเช้ามาทำไม ต้องเรียนรู้อะไรต้องพัฒนาอะไรต้องจัดการเวลาอย่างไร เป้าหมายที่ดีจะพาคุณหลุดจากความว่างเปล่า และเติมความหมายให้แต่ละวันมีพลังมากขึ้น เพราะในท้ายที่สุด ชีวิตที่มีเป้าหมายอาจเหนื่อยหน่อยในตอนเริ่ม แต่ชีวิตที่ไร้เป้าหมายจะทำให้คุณเหนื่อยแบบไม่มีที่สิ้นสุด ข้อที่ 9 ถ้าคุณไม่เริ่มวันนี้อีก 5 ปีข้างหน้า คุณจะยังอยู่ที่เดิมพร้อมกับคำถามว่าทำไมชีวิตฉันยังไม่ไปไหน ไม่มีอะไรน่ากลัวไปกว่าการรู้สึกว่าเวลาผ่านไปแต่ชีวิตยังคงเดิม ไม่มีอะไรเจ็บเท่ากับการถามตัวเองว่าทำไมถึงยังอยู่ที่นี่ทั้งที่ควรไปไกลกว่านี้แล้ว คุณอาจใช้เวลาหลายปีไปกับการคิดวางแผน แต่ถ้าไม่เริ่มลงมือจริงทุกแผนก็ไร้ค่า คุณอาจอ่านหนังสือพัฒนาตนเองมากมาย แต่ถ้าไม่เปลี่ยนพฤติกรรมทุกหน้ากระดาษก็เป็นเพียงหมึกที่ไม่หล่อหลอมชีวิต วันหนึ่งคุณจะมองย้อนกลับมาแล้วพบว่า คนที่เคยเดินตามคุณกำลังก้าวนำหน้าไปไกล คนที่เคยไม่รู้จักอะไรเลยกลายเป็นคนเก่งในสายงาน คนที่เคยไม่กล้าเริ่มเหนือกว่าคุณในทุกมิติ และคุณอาจยังอยู่ที่เดิม ไม่ใช่เพราะคุณไม่เก่ง แต่เพราะคุณไม่กล้าเริ่ม จงเริ่มวันนี้เพื่อที่ในอีก5 ปีข้างหน้า คุณจะไม่ต้องเสียใจว่าทำไมตอนนั้นฉันไม่ลงมือ ถ้าคุณยังไม่เริ่มชีวิตคุณจะไม่มีวันเปลี่ยน อย่าให้คำว่ายังไม่พร้อมหรือยังไม่ใช่เวลามาหลอกคุณอีกต่อไป เพราะความพร้อมไม่เคยเกิดขึ้นล่วงหน้า มันเกิดขึ้นหลังจากคุณเริ่มต้นแล้วเท่านั้น อย่ารอให้ถึงวันที่รู้สึกเสียดายเวลา เสียดายพลัง เสียดายศักยภาพที่ไม่เคยได้ใช้ จงเริ่มจากสิ่งเล็กๆ เป้าหมายเล็กๆ ก้าวแรกที่ไม่ต้องสมบูรณ์ แต่จงให้มันเกิดขึ้นวันนี้ วันนี้อาจดูเหมือนเป็นเพียงอีกวันธรรมดา แต่ถ้าคุณเริ่มต้นมันจะกลายเป็นวันสำคัญที่สุดในชีวิต ชีวิตไม่ได้เปลี่ยนเพราะวันพิเศษ แต่มันเปลี่ยนเพราะคุณกล้าเริ่มในวันที่ธรรมดา ท้ายที่สุดแล้วไม่มีใครต้องการใช้ชีวิตที่เต็มไปด้วยความรู้สึกเสียดาย ไม่มีใครอยากตื่นขึ้นมาในอีก5ปีข้างหน้าแล้วพบว่าตัวเองยังอยู่ที่เดิม แต่คนส่วนใหญ่ก็ยังไม่เริ่ม หลายคนมัวแต่รอความพร้อมรอจังหวะรอโอกาสที่สมบูรณ์แบบ ในขณะที่คนบางคนแม้จะยังไม่มั่นใจแม้จะยังไม่มีทุกอย่างพร้อม เขาก็เริ่ม และการเริ่มของเขานั่นแหละ คือสิ่งที่ค่อยๆเปลี่ยนชีวิตเขาไปอย่างช้าๆแต่มั่นคง อย่าปล่อยให้คำว่าเดี๋ยวก่อนกลายเป็นกับดักที่ดึงคุณให้ย่ำอยู่กับที่ อย่าปล่อยให้วันธรรมดาธรรมดาผ่านไปโดยที่คุณไม่ได้ทำอะไรเพื่ออนาคตของตัวเองเลย เพราะไม่มีความสำเร็จไหนเกิดจากคนที่แค่คิดแต่ไม่เคยทำ และไม่มีอนาคตที่ดีไหนมารอคุณ โดยไม่ผ่านการลงมือของคุณในวันนี้ จงตั้งเป้าหมายแม้จะยังเลือนลาง จงพัฒนาตัวเองแม้จะยังไม่เก่งพอ และจงลงมือทำแม้จะกลัวหรือยังไม่แน่ใจ เพราะวันหนึ่งข้างหน้าคุณจะต้องขอบคุณตัวเองในวันนี้ ที่กล้าแม้ในวันที่ไม่รู้ว่าจะสำเร็จหรือไม่ ที่เริ่มแม้ยังไม่มีใครเข้าใจ และที่ไม่รอให้ชีวิตดีขึ้นก่อนถึงจะลุกขึ้นเปลี่ยนแปลงอะไร จงเลือกลงมือในวันนี้เพื่อที่วันหนึ่งในอนาคต คุณจะได้มีชีวิตที่ไม่ต้องใช้คำว่าเสียดาย สุดท้ายแล้วชีวิตของเราไม่ได้เปลี่ยนเพราะเราหวังว่าจะมีอนาคตที่ดี แต่มันจะเปลี่ยนเมื่อเรากล้าลงมือทำในวันนี้ ถ้าคุณดูมาจนถึงตรงนี้ผมเชื่อว่าคุณคือคนหนึ่งที่ไม่อยากปล่อยให้ชีวิตผ่านไปเปล่า ฮ่าฮ่า และผมหวังว่าทั้ง9หัวข้อในคลิปนี้ จะจุดประกายบางอย่างในตัวคุณ จะทำให้คุณหันกลับไปมองเป้าหมายของตัวเองอย่างชัดขึ้น และจะกล้าทำในสิ่งที่คุณรู้ว่าควรเริ่มมาตั้งนานแล้ว เพราะไม่มีอะไรน่าเสียดายเท่ากับการมองย้อนกลับมา แล้วพบว่าคุณไม่ได้ล้มเหลว แต่แค่ไม่เคยเริ่มต้นเลย หากคลิปนี้มีคุณค่าและช่วยกระตุกความคิดของคุณได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Unlock the One เพื่อไม่พลาดแรงบันดาลใจดีๆ ที่จะช่วยคุณปลดล็อกศักยภาพในตัวเองทุกสัปดาห์ ขอบคุณจากใจที่อยู่จนจบคลิปนี้ครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าที่จะทำให้คุณเข้าใกล้ชีวิตในแบบที่คุณต้องการมากขึ้นอีกก้าว ขอให้คุณกล้าเริ่มแม้ยังไม่พร้อม เพราะอนาคตที่ดีเริ่มจากการไม่รออีกต่อไป ส